โอเคนะครับตอนนี้คุณอยู่ในช่องปันเกมมิ่งนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาหาศาลเจ้าคิทสึเนะนะครับ มันก็เป็นเทคนิคอย่างหนึ่งในการหานะครับ ก็คือ เราต้องหาเซิร์ฟที่ใกล้จะ full moon นี้นะครับเห็นไหมครับ อีกคืนเดียวก็ full moon แล้วนะครับ ก็ เราต้องรอให้ตอนเช้านะครับ เราถึงจะออกเรือนะครับ โอเคนะครับ เราไปดูสถานการณ์จริงเลยนะครับ เดี๋ยวรอให้ตอนเช้าก่อนนะครับผม โอเคนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตอนเช้าที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เสกเรือแล้วก็ออกไปเลยนะครับผมนะ เพราะว่าตอนคืนก็จะ full moon เลยนะครับ ก็เสกเรือออกไปเลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยชอบใช้เป็นเรือนี้นะครับ เรือเร็วนะครับผม
ก็ขับไปเลยนะ แล้วก็คือขับไปเรื่อยเลยนะผมนะ เกือบล้มนะเพราะว่าโดนสายฟ้านะ
โอเคนะพอเราขับมาถึงประมาณนี้ให้หยุดนะครับนะ ไม่ต้องไปถึงเขต6นะครับนะ พอเราถึงประมาณนี้ให้หยุดไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ออกจากเรือนะครับ ไป อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ผมอยู่ตรงโขดหินนะครับ ห้ามให้ระยะทางตรงนี้ขึ้นนะครับ เพราะว่าปลาจะเกิดได้นะครับ อาจจะมี monster เกิดนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็รอนะครับ รอจนกว่าพระอาทิตย์ใกล้จะตกดินนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็เจอ ศาลเจ้าคิทสึเนะเป็นอันที่เรียบร้อยนะครับ ขอโทษนะครับที่ว่าไม่มีฟุตเมื่อกี้นะครับ ตอนที่ทำไงต่อนะครับ หลังจากที่เรารอนะครับ รอให้พระจันทร์ใกล้จะตกดินนะครับผมนะ ก็คือตอนนั้นพอรอปุ๊บ ให้สังเกตดวงอาทิตย์นะครับ ดวงอาทิตย์จะตกดินเมื่อไหร่ ให้เราเตรียมนั่งเรือนะครับ พอดวงอาทิตย์ตกดินปุ๊บ มันขึ้น full moon ปุ๊บ เราขับเรือออกมาเลย ขับเรือไปให้ถึงเขต6นะครับ แล้วก็มันจะเจอเองครับ แต่ว่าเมื่อกี้นะครับ ผมโดนฆ่านะครับ ผมโดนตามมาฆ่าไม่รู้เขาแค้นอะไรผมนะครับเนี่ย 18.7 เองนะครับ ผมโดนฆ่าเลยครับ เลยต้องขับมาใหม่ครับ แต่ยังโชคดีที่เจอนะครับผมนะ โอเคนะครับ เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ ศาลเจ้าคิทสึเนะนะครับ นี่ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆในการหาศาลเจ้าคิทสึเนะนะครับ ส่วนผมก็วิธีเล่นก็คือเราต้องเก็บดวงไฟนะครับ เก็บลูกไฟนี่นะครับ ที่มันลอยอยู่นะแนะนำให้ออกมาจากเกาะนะครับ เดี๋ยวดวงไฟมันตามมาเองนะผมนะ คือดวงไฟเนี่ยมันจะสูงสุดที่ เท่าไหร่วะ25นะครับ สูงสุดที่25แล้วก็เก็บสะสมเพื่อไปสุ่มของขวัญนะไม่ใช่ดิสุ่ม item นะ เราเก็บเลยครับพยายาม อาจจะเก็บยากนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ผลครับหรือว่าผลแก๊สเนาะอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ยากเลยเราสามารถค้นหาได้นะเอาไปของให้ดูนะ แต่ไม่ใช่ อันนี้จะ เราสามารถแฟลชสเต็ปใส่ได้นะผมนะ อยู่ไหน นี่จะ โอเคได้แล้ว มันไม่ค่อยเกิดเลยนะไม่เข้าใจเหมือนกันนะ อีก3นาทีนะครับ โอเคเดี๋ยวแล้ว เอาไปก่อนนะเอาออกมาไกลๆก่อนเลยครับ มาสุดท้าย ยากมากนะเพราะว่าเราไม่มีของ ที่ช่วยในการยืมน้ำได้ครับ ขอให้เกิดนะครับ โอเค ได้มา15อันแล้วนะ เราควรเก็บให้สูงสุดแล้วก็ไปถึงดีกว่าเลย ไม่เห็นดวงไฟครับ โอเคได้แล้ว วิธีเก็บก็ประมาณนี้ครับผมไม่ยากครับ โอเคก็เก็บไปเรื่อยเลยนะ ไม่ใช่เยอะเลย อีกสองลูกอีกสองลูก ไปโดนไปโดน อีกหนึ่งนะอีกหนึ่ง อ๋อโดนหน่อยโดนหน่อย โอเคนะครับ25อันแล้วนะครับนี่คือสูงสุดแล้วเราต้องไปสุ่มเลยนะครับ เก็บต่อไม่ได้แล้วครับผม กด E แล้วก็กด submit นะครับ 750 Windows โค้ดจากเกลือ โอเคมันจบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ชอบอย่าลืมกดไลค์นะครับกดแชร์กด sub แบบ กด subscribe ด้วยครับผม